ตำกินข้าวแต่เช้าพี่น้องสวัสดีครับมื้อนี้ อืม ปลาแดกยี่ห้อนี้แซ่บแซ่บบ่ได้โฆษณาเด้อพี่น้องแต่ว่าแซ่บอีหลี เดี๋ยวทอดหมูจักคราวก่อนพี่น้อง ทอดหมูให้แม่ม่านจักบาทก่อน ตื่นเช้ามาอุ่นข้าวไว้เพิ่นแล้วสิทอดหมูให้เพิ่น หิวแต่เช้าคัก ทอดหมู ผู้ใดอยากได้หมูแดดเดียวไปเอ่อช่วงกักตุนอยู่บ้านก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ หมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวตาหน่อยขายอยู่เด้อหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียว มีแต่ปลาเท่านั้นที่บ่มีครับผมเอาไปทอดกินกับข้าวเหนียว ยามมื้อเช้า อ่ะเดี๋ยวตาหน่อยขอ ทอดอันนี้ให้แพรวาคราวเดียวครับผม ครับผมสวัสดียามมื้อเช้าครับผมแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ยอุ่นข้าวกับอุ่นแกงหน่อไม้ให้เพิ่นแล้วก็ทอดหมูครับผม มื้อนี้ก็ทำความดีเพื่อเมียอีกแล้วครับผม เป็นจั่งใด อุ่นข้าวนี่คือยังสิบ่สวมดอกนะบ่ได้ใส่บักนาว ฮะ สวัสดีนะจ้า ส่วนแกง
สวัสดีจ้า
แกงหน่อไม้นั่น
มากินข้าวพี่น้องหิว
เพิ่นแกงเองเพิ่นแกงแต่มื้อคืนเพิ่นหิวข้าวแต่เช้าพี่น้อง
หิวข้าว หิวจนสั่น
ตื่นเช้ามาต้องมีอาหาร พอดี มามาแซ่บกับแพรวาครับผม
มาพี่น้อง
มันเช้าโพด แต่หน่อยบ่ได้กินนำ กับแกงหน่อไม้เพิ่น แต่หน่อยอุ่นให้ เอาน้ำบ่ ทอดหมู ผู้ใดอยากได้หมูแดดเดียวก็สั่งแต่หน่อยได้เด้อพี่น้องเด้อหมูแดดเดียวแต่หน่อยขายอยู่ กับแกงหน่อไม้อู้แกงหน่อไม้บางอย่างเข้มข้น นี่ อุ่นอุ่นอุ่น อุ่นให้แม่ม่านกินยามมื้อเช้า กินกินหลายๆแซ่บๆหิวข้าว
หิวข้าวพี่น้อง
หิวข้าวแต่เช้าให้ แจ่วบองก็มีอยู่นี่ มื้อนี้วันหยังเฒ่า วันศุกร์บ่ วันศุกร์หรือวันเสาร์
ให้กินน้ำดีแท้
ห่วยคนเฮ็ดงานเนาะมันก็เมื่อยเนาะ
บ่
คนใส่พลังงานมันก็เมื่อยธรรมดาแหละเฒ่าเอ้ย มันก็ต้องกินน้ำกินท่า
สั่งได้เด้อพี่น้องอืม แซ่บแซ่บ
แจ่วบองก็มีเด้อเฒ่าเด้อ ถ้าเขียวแจ่วบองปลาร้าครับ บ่มียาปลาเด้อพี่น้อง ปลาเอาไว้ก่อน
ผสมมีอยู่
เออผสมก็มีอยู่
อืมเห็นบ่
ปั้นจันพุ่นละจังสิส่งให้
ข่อยเอามาให้เพิ่นเพิ่นสั่งข่อยเพิ่นเลยบ่ เอาซ้ำเห็น
ฮะ
เอ้ยอยู่ในตู้เย็นน่ะ ข่อยก็สิได้เอาทอด
อ๋อ อืม ที่ปลาร้าซับ แต่หน่อยออกกล้องบ่ได้ใส่บ็อกเซอร์อยู่ เดี๋ยวสิมาเห็นอ่อนต้น เห็นอ่อนต้นนุ่งน้ำเพิ่นบ่ดีเด้
เห็นอ้นต้นเห็น
กินของหวานบ่
อืออือ
อันนี้โรตีอุ่นให้อุ่นใช้กับข้าวเลย
บ่บ่
อืม นี่ล่ะพี่น้อง อันใดที่เฮ็ดได้ก็เฮ็ดให้เพิ่นกิน เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่แซ่บก็ ให้เพิ่นเฮ็ดเอง อืมใส่ฮอดผักขาพร้อม มาเด้อมา สดนำกัน เมื่อคืนก็ทายไปมึงแล้วล่ะ เนาะแค่ว่า เอามาอุ่น แฮงอุ่นแฮงนัวเจ้าว่าบ่ อืมอันนี้ปลาร้าสับเด้อพี่น้องเด้อปลาร้าสับ ทรงคือกันกับปุกละร้อยครับผม เนื้อหมูเนื้อแดดเดียว <coughs> ปลาส้ม ปลาส้มมีส้มปลาจีนส้มปลาตะเพียนอืม อืม กินได้หลาย ไงไปไปเอานมบ่ โอ้ยยังไม่ดื่มนมเหรอ Water โอ้ นมเดียวกับปุกเดียว ต้องไปได้ไป มินิมาร์ทมินิเมิร์กตัวนี้ อย่าหลงกินบักพริกเด้อแสบเด้อ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวกับเอื้อยแพรวาครับผมสุผู้สุคน
มาพี่น้อง
อืม มื้อนี้อาจสิแต่งตัวเซ็กซี่นึงเด้อพี่น้องเด้อล้างหน้าแล้วก็กินข้าวเลยล้างหน้าแปรงฟันแล้วเด้อ บ่แม่นว่าตื่นขึ้นมาแล้วกินเลยเด้อ <laughs> ล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยครับผม แต่ว่าเพิ่น หิวแต่เช้า ลางลางคนที่ตาหน่อยถ่ายคลิปลง ลงประมาณเหยียบเที่ยงเหยียบนั่นเนาะลางคนก็ถามว่ากินข้าวเช้าแล้วหรือข้าวสวย ตาหน่อยกินข้าวเช้าว่าซั่นลางเที่ยเอ่อบางเที่ยแพรวากินไปสองรอบพู้นน่ะเข้ารอบที่สามแล้วครับผม เนาะก็ประมาณนี้วิถี อยู่บ้าน อืม
กินคือจั่งบ่อิ่มเป็น
อืมครับผม กล่องข้าวเหนียวกล่องใหญ่ สดกับ ข้าวเหี้ยปากบ่เฒ่า บางเที่ยก็เป็นตาฮักบางเที่ยก็เป็นตาตีครับผมแม่ม่านนี่เอาใจยาก
ถ้าบ่กินบ่เผ็ด
อืมข้อยบ่ทันหิว กินเช้าโพด
ข้อยหิว
มากินหน้าโรตี
เด้อ ข้อยบ่กินข้อยบ่มักของหวานเลยช่วง
เอ๊ะ แนวมันแซ่บ ซื้อโรตีมาให้ก็บ่กิน เอ้ยได้อุ่นกิน บ่แม่นมันบูดแล้วคือได้บ่ อืมมันทันบูด แซ่บอยู่ เริ่มกินให้หมดทำไม อืม ต้องเวฟโรตี อุ่นใส่กับข้าวบ่ได้
เจ้าตัวเฮ็ด
บ่คือ อืม ต้อง เวฟ มันจั่งสินิ่ม
นี่บ่นิ่มบ่
อืมมันแห้งมันมันมันเปีย มันผุ ถ้าเวฟอะแซ่บเพราะว่ามันจะออกกรอบๆ
เจ้าคือบ่บีบกัน
โอ้ยก็หันดึงสายไฟ
อิ่มแล้ว
หืม
อืม
น้ำใหม่ข้าวกินเลยรสน่ะ
กินข้าวเหนียวหลายก็ท้องอืดพี่น้อง
อืม พอเดี๋ยวมันอิ่มเร็วนะ
แดดเด้อมื้อนี้
อืม
อืม
อืม แดดแดดแดดฮ้อน
อืม ผู้ใดเฮ็ดเวียกตากแดดจ้ะ เขาห่มดูๆเด้อพี่น้อง
ผู้ใดสิเฮ็ด
หึ
ผู้ใดเฮ็ดเวียก
บ่ก่อสร้างนะ
บ่เฮ็ดถนนหรอก
อืม
เขาเจ้าก็เฮ็ดคือกัน
บ่หยุดเด้อข้อยเห็นอยู่ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนมื้อนั้น โดนๆกินก็แซ่บอยู่แกงหน่อไม้ กินดู๋ๆก็ เบื่อ
อืมโอเคพี่น้องแซ่บๆก็แพรวาครับผมขอบคุณบุญขอบคุณหลายๆครับผม กินได้เช้าเลย สวัสดีครับ